สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาอธิบายเกี่ยวกับกฎเรื่อง USCIS ninety day rule นะจ๊ะ ว่ามันคืออะไร เขามีเอาไว้เพื่ออะไร แล้วใช้บังคับกับใครบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ break rules เรียกว่าไม่ปฏิบัติตามกฎนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้จ้ะเนื่องจากว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านเนี่ยนะคะ ก็ได้สอบถามเข้ามาเนี่ยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามา เพื่อที่จะมาแต่งงานในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะทำได้ไหม พี่มดเคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าเขาสามารถทำได้คุณทำได้ แต่ทีนี้มันก็จะมีไอ้กฎninety day rule เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ อย่างที่เคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าเกิดว่าคุณถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว แต่งงานกับแฟนแบบว่าภายในเดือน สอง เดือนเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะยื่นเรื่องขอใบเขียวได้ ถ้ามันยังไม่เกิน เก้าสิบ วันนะคะ อืม อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ และไอ้กฎninety day rules เนี่ยมันคือการพิสูจน์เจตนารมณ์ในการที่คุณเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา USCIS เขาตั้งกฎนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบอความบริสุทธิ์ใจวัตถุประสงค์ หรือที่เขาเรียกว่า intention to admit or intention to stay ของคุณนั่นนะนะคะ ว่าคุณ mis misrepresent หรือเปล่า เหมือนกับว่าพูดเอาคำง่ายๆเลยคือว่าแบบว่าคือคุณแบบไปหลอกลวงหรือเปล่าอตอนที่ขอวีซ่าจากสถานทูตใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณจะมาเที่ยว แต่เจตนารมณ์ของคุณเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ใช่คุณจะถือวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อที่จะมาแต่งงานอ่ะอันนี้มันก็จะผิดวัตถุประสงค์ถูกปะจ๊ะอ่ะแล้วเขาก็เลยใช้ไอ้กฎninety day rule เนี่ยตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะใช้พิจารณาตรวจสอบนะ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อที่จะแต่งงานเนี่ยมันผิดหรือไม่ มันก็ไม่ได้ผิดนะคะทุกคน เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านเนี่ยก็ทำแบบนี้ทำได้ แล้วก็ได้ใบเขียวโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องบางท่านเนี่ยที่อาจจะแบบติดปัญหาตรงจุดนี้ด้วยเช่นกันนะ มันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ USCIS นะคะ ว่าเคสของคุณนั้นเป็นอย่างไร เขามองเคสคุณว่า โปร่งใสหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะจ๊ะ เขาจะพิจารณาเคส by case ไม่ใช่ว่าทุกเคสทำแล้วจะ successful หรือว่าจะได้ใบเขียวทุกคน ซึ่งพี่มด USCIS ninety day rule เนี่ยนะคะ มันจะใช้บังคับกับวีซ่าชั่วคราวเกือบทุกประเภทเลยนะคะ วีซ่าชั่วคราวเนี่ยพี่มดเคยอธิบายไปให้ฟังแล้วนะ มันมีเยอะมากเลย ใครยังไม่รู้ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะ อ่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังสมมติว่าคนที่มาวีซ่าชั่วคราวเนี่ยอาจจะมีสมมติว่า บี วัน บี ทู เอฟ วัน เจ วัน อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามันเป็น single intent to admit ซึ่งถือว่าคุณเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งมาเรียนมาทำงานมาท่องเที่ยวมาเยี่ยมญาติเสร็จแล้วคุณต้องกลับออกไปไงคะใช่ไหมอ่ะทีนี้เนี่ยกฎ ninety day rules เนี่ยมันก็จะมาต้องบังคับใช้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วคุณเปลี่ยนใจไม่ว่าคุณจะไปเจออ่าไปเจอคู่รักอะไรแล้วต้องการที่จะแต่งงาน แล้วก็ทำเรื่องปรับสถานะต่อไปนะอ่ะไอ้กฎ ninety day rules เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เขาเอามา ตรวจสอบเอามาพิจารณาว่าเนี่ย คุณใช้วีซ่าผิดประเภทหรือเปล่า คุณโกหกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อยกเว้นสำหรับวีซ่าชั่วคราวบางประเภท ที่เข้ามาด้วยเป็น dual intent dual intent to admit น่ะมันก็หมายความว่า ขอวีซ่าชั่วคราวเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาทำงานยกตัวอย่างเช่นวีซ่า L วีซ่า O วีซ่า วีซ่า E อะไรอย่างเงี้ยพวก อี บี employment based ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวีซ่าทำงาน ซึ่งพอเข้ามา พอเข้ามาแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยน เพื่อที่จะขอใบเขียวได้โดยที่บริษัทว่าจ้างงานเนี่ยเขาเขาขอใบเขียวให้กับคุณไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียกเป็น dual intent ไงคะ วีซ่าเหล่านี้เนี่ยไอ้กฎ ninety day rule เนี่ยมันมันไม่ apply มันไม่เอาไปใช้กับวีซ่าที่เป็น dual intent นะ อันนี้พี่มดก็จะแบบอธิบายให้ฟังแบบนี้นะจ๊ะ และนอกจาก ในเคสของคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวมาเพื่อที่จะแต่งงานแล้วเนี่ย มันก็จะมีเคสอื่นอีกนะยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะถือวีซ่าท่องเที่ยวมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเอออยากจะเรียนต่อเนี่ยนะคะ แล้วบางทีเนี่ยไปลงทะเบียนเรียนโดยที่ไม่ไม่ไม่ได้มีวีซ่านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยทางแล้วต้องการที่จะเขาเรียกว่าขอเปลี่ยนประเภทวีซ่าอะไรพวกนี้นะคะไอ้กฎ ninety day rules เนี่ยมันก็ apply นะคะทุกคนอ่า เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันเหมือนกับว่าคุณถือวีซ่าเข้ามาอย่างหนึ่ง คุณควรที่จะต้องอใช้วีซ่าให้ถูกวัตถุประสงค์แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง USCIS เขาจะอนุมัติหรือเปล่าอ่ะแล้วยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งก็ใช่ เช่นอย่างบางคนเนี่ยมาด้วยวีซ่าอาจจะเป็น work and travel หรือมาแบบ เจ วัน visa au pair อะไรอย่างเงี้ยเราต้องการที่จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนต่อไปอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเกิน เก้าสิบ วันแล้วเกิน หก เดือนขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนวีซ่าได้ทำได้นะคะหรือบางคนเนี่ยบางทีถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็แบบจะมาหางานทำอะไรแบบนี้แล้วก็อยากที่จะมาเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีกฎตัวนี้ apply ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยทำให้มัน ถูกต้องถูกระเบียบนะคะ ก็ อยากจะบอกทุกคนเอาไว้ถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณไม่รู้เรื่องนี้แล้วคุณเนี่ยไปทำเรื่องปรับเปลี่ยนสถานะหรือปรับเปลี่ยนวีซ่านะ ก็ ทาง USCIS เนี่ยนะคะเขา มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเคสของคุณได้นะแล้วก็ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณใช้วีซ่าผิดประเภท แล้วก็ บางครั้งเนี่ยบางกรณีเนี่ยเขาอาจจะยกเลิกแบบหรือว่า revoke วีซ่าตัวปัจจุบันที่คุณมีอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ และในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณเจอเขา refuse หรือ reject case นะคะบางเคสนะคะ USCIS เขาให้โอกาสคุณ appeal หรือว่าอุทธรณ์เคสของคุณได้ซึ่งคุณจะต้องทำภายในเวลาพี่มดไม่แน่ใจว่า สามสิบ วันหรือ หกสิบ วันนะคะมันแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีถ้าเกิดว่า คุณบังเอิญติดปัญหาเรื่องนี้เนี่ยแนะนำให้คุณติดต่อกับทนาย immigration โดยตรงนะคะปรึกษาเขาให้เขาแก้ปัญหาให้กับคุณนะคะเพราะว่าอย่าทำเองทำเองเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะรอดนะจ๊ะ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าอย่างบางเคสเนี่ย appeal ได้ยื่นอุทธรณ์ได้แต่บางเคสเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วเขาอาจจะแบบ reject คุณอาจจะไม่มี second chance เลยก็ได้เพราะฉะนั้น รู้กฎเกี่ยวกับ ninety day rule เอาอันนี้เอาไว้นะจ๊ะแล้วก็แบบจำเอาไว้ในใจว่าจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีกฎตัวนี้เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ พูดง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไปไม่รู้บังเอิญไปฝ่าฝืนกฎ ninety day rule เนี่ยนะคะคุณก็ต้องไปวิ่งเต้นหาเอกสารหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้นะคะว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจวัตถุประสงค์การเดินทางของคุณถึงเปลี่ยนไปนะจ๊ะโอเคก็ใครที่กำลังคิดว่าอยากจะ เดินทางเข้ามาด้วยวีซ่าประเภทหนึ่งแล้วก็หาทางที่จะแบบอยู่ต่อแล้วก็ไปขอใบเขียวหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็คิดให้ดีๆก่อนอย่างน้อยเนี่ยพี่มดก็มาแชร์ข้อมูลบอกไว้แล้วนะคะว่ามันมีกฎ ninety day rules ตรงนี้อย่างหลายๆคนเนี่ยก็คิดวางแผนที่จะแบบว่า shortcut ไงพูดง่ายๆแบบเอาทาง เอาทางสะดวกเอาทางง่ายเอาทางถูกใจมากกว่าทางที่ถูกต้องอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นก็คืออ่า ถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อที่จะแต่งงาน อันนี้พี่มดไม่ได้ว่าใครนะ พี่มดจะบอกว่าตัวพี่มดเองเนี่ย ก็เคยถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาแต่งงาน แต่ว่าไอ้ไอ้กรณีของพี่มดเนี่ยคือพี่มดมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เพราะว่าพี่มดมีวีซ่าท่องเที่ยว สิบ ปีเนี่ยตั้งแต่เรียกว่าสมัยตอนที่ตัวเองอายุ ยี่สิบห้า ขอวีซ่าท่องเที่ยวมาบินไปบินกลับมาเนี่ย สองสาม รอบนะคะ คือพี่มดไม่ใช่ว่าขอวีซ่าท่องเที่ยวบอกกงสุลว่าจะมาเที่ยวปุ๊บเสร็จแล้วเอาวีซ่ามาใช้ผิดประเภทมาแต่งงานแบบเข้ามาอเมริกาครั้งแรกปุ๊บมาแต่งงานเลย คือมันไม่ใช่ไงอืมคือคือเคสแต่ละคนแต่ละเคสมันจะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นพี่มดถึงบอกเสมอว่า คนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมาแต่งงานเนี่ย ที่เขาทำกันได้เนี่ยคือคือคือมันมีเยอะนะไอ้ที่ทำแล้วแต่ว่าติดติดขัดขัดทำไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณไม่รู้แล้วคุณไปทำผิดไงนะอืม ดังนั้นก็ อยากจะเตือนพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ เพราะว่าการที่จะเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกว่าตม.เขาจะสแตมป์ให้คุณอยู่กี่เดือนนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาสแตมป์ให้คุณอยู่แค่สองเดือนเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะทำเรื่องแต่งงแต่งงานหรือขอวีซ่าทัน เพราะมันมีกฎ ninety day rule ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้อยู่เกินสมมติเขาสแตมป์ให้คุณอยู่หกเดือนเนี่ยมันก็แล้วไปอันนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะ แต่งงานทำเรื่องปรับเปลี่ยนสถานะหลังจากผ่านไปแล้ว เก้าสิบ วันเนี่ยคือมันก็มีโอกาสสูงมากขึ้น ก็อยากจะมา ฝากเรื่องนี้เอาไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็เป็นเป็นความรู้นะคะ จะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็จะได้มีข้อปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย แล้วก็จะได้ได้วีซ่าได้ใบเขียวกันแบบเรียกว่าไม่ต้องติดปัญหาอะไรนะจ๊ะ โอเคจ้ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์พี่มดด้วย ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พี่มดจะเอาสาระดีๆเกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากทุกคนอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ